โอ้ โอ้หลุด
ลามเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ เอากับมือเลยพี่น้องเอ้ย ทำตัวนี้อยู่เทิงกัน มาพี่น้อง กราบทักทายสบายดีและกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขูสู่คนเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปไห้ มื้อนี้เฮาก็จะลงห้วยเนาะ ไปหาของกินของยากเพราะว่าเฮาเข้าให้ก็บ่มีของกินเนาะ ก็เลยมื้อนี้ตัดสินใจลงห้วยพี่น้องเอ้ย สำหรับเฮาลงมื้อนี้ก็ลงกับลูกชายบ่าวต้อมเนาะ นี่ก็คือลูกชาย
สบายดี
นี่จะแม่นชื่อบ่าวต้อม เฮาก็เปิดซองใหม่ๆให้ลูกชายของเฮา จะได้ก็ขอฝากติดตามทุกคนเลยช่อง YouTube ของลูกชายของเฮาชื่อช่องจะได้
บ่าวต้อม
บ่าวต้อมเนี่ยบ่ จังใดก็ขอพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน อย่าลืมเข้าไปเบิ่งไปชม ช่องลูกชายชื่อช่องก็คือบ่าวต้อมนี่แหละ เพราะว่ายังบ่ทันผ่านกฎของ YouTube เนาะแต่ว่าคนติดตามนี่ได้แล้วอันพันคน แต่ชั่วโมงหันยังบ่ทันได้ ได้แต่0ชั่วโมงนี่แหละยังบ่ทันฮอด1-2ชั่วโมงซ้ำ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้สองพ่อลูกเฮาเนาะ กำลังเดินป่า เฮาไปมื้อนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดห้วย ต่อ เส้นทาง โอ้โหตอนนี้พอดีฮอดอันแหวของหมู่บ้าน โอ้หนูถือกับดัก ปลาต่อ นี่ ปะลูกปะ บ่ต้องจับกับดักเขา โอ้หนูวายตัวบักใหญ่
เล็กกระดักไอ้กินยา เอากินเอามือไอ้กินยาแอดยา
นี่ ปลา บ่ต้องเล่นบ่ต้องเล่น เจ้าน้อยกับเจ้าซีว่าให้
ดอกเต็นกระเจสโลลอเป็นงิสอยู่
นี่คันของมัน หนูวายตัวบักใหญ่ เอา เบิ่งห่างทุกคนเลย ห่างหนู ตอนนี้การเดินทางของเราฮอดห้วยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำห้วยหันน้ำเซหรือว่า มันขุ่นนะ โต เฮาสีเริ่มมันใส่มองสันจากลุ่มพุ่นแหละขึ้นเทิงเลย แต่บ่ฮู้เฮาไปรอบนี้ก็สิได้หรือบ่ได้ก็ ยังบ่ทันฮู้พี่น้องเอ้ย จะได้ก็ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย กับสองพ่อลูกเฮาเนาะ นี่อยู่นี่เฮาเอาไว้ คันมอง สั้น เฮาสิข้ามไปก็คือบ่นี่แหละ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเลิก หรือบ่เลิกก็สิลองข้ามเบิ่ง เอาข้ามน้ำทุกคนเลย ตัวน้ำแห้งเด้ คอยเด้อคอยเด้อบ่ทันน้ำแห้งนะ อุปกรณ์เฮากับลูกทรายก็คือตัวนี้แหละ มองสั้นนี่แหละ แต่เฮาเกียมมัดเลย เอามัดแน่น น้ำมันแห้งมาเทื่อตัวนี้มันหลุด เอาใส่บองสั้นเราต้องปะ2 5 3 นาที พิเศษ โอ้
โอ้
โอ้โอ้ โอ้
โอ้ หลุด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  โอ้ นี่นี่ ปลาจับตัวใหญ่
โอ้
ปลา
เกือบขาด โอ้
ขาดเลยค่ะ
โอ้ โอ้ ปลาจาดตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย เกือบขาด บางเทื่อขาดแล้ว โอ้ ใหญ่สุดเลยนี่ บ่นึกบ่พันว่ามันถืกพี่น้องเอ้ย โตใหญ่ ถ่าย
อาเตก หักมันแบง
เกือบหลุดเลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่สุดแล้วซั่น ยังบ่ทันสุด ก็ใหญ่พอสมควร เพราะว่าตามองน้อย มันน้อย อันนี้ก็ได้ตัวส่ำนี้ก็มีแฮงพี่น้องเอ้ย นี่ ยัดใส่ถุงเลย ถ้าตอนเที่ยงเฮาจั่งเฮ็ดกิน โอ้ มันยังเป็นได้นี่ ระวังตกนะ บ่ได้กินซ้ำ มันจนขาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ขาดเลย ขาดสองบอนเลย มาเก็บผักอันนี้พี่น้องเอ้ย จักผักอีหยังเขาเอิ้นนี่ มันขม นี่
เรา เท่า งดา ใจงกอ
ใส่ก่อน เออ มันเล่น อ๋อ
นอกจาก
นี่สบาย เฮามาตำอยู่บ้าน นี่ก็เต็ม จะสิยัดหม่องใด ยัดบ่อนเดียวเลย แต่บ่อนมีปลา พูดพี่น้องเอ้ย
นกไปแวะห้องดา
เอาผักกูดพี่น้องเอ้ย พอดี 10 โมงแล้ว ปลาก็ได้ตัวเดียว ผักกูด มีแต่บ่อนเดียวนี่แหละ มีอันผักกูดพี่น้อง เฮาหาปลาหาก็ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็คือ 10 โมง อีก 2 ชั่วโมงจึงค่อยมาเฮ็ดกินอยู่บ่อนนี้ละ บ่อนนี้มีน้ำใส่ น้ำห้วย นี่ มันไหลมาจากเทิง ตอนนี้พอดี 12 โมง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาปลาก็ได้ปลาตัวเดียว มีแต่เกียมเมือเฮ็ดกินนี่แหละ โพ้น เฮาใส่มองสั้น เฮาขึ้นมานี่จนฮอดนี่เลย หาก็ได้ตัวเดียว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิกลับเมือก่อน เมือเฮ็ดกินนี่แหละ เฮาเก็บผักอันนี้ ยอดอันนี้แซ่บเด้อ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้หอม กินกับยอกปลานี่สุดยอด ยอดอันนี้หอมขนาดเลย ดมกลิ่นมันก็หอม เฮากับลูกก็มาพัก เฮ็ดกินบนนี้เนาะ มีบนถ้ำเลิกๆ ปลาตัวพี่น้องเอ้ย แต่เช้าหักก็ได้ปลาตัวเดียว มาเฮ็ดกินบนนี้ สิเกียมซอกพื้นไผนี่แหละ นี่ จะเป็นถ้ำเลิก บ่เคยมานอนอยู่นี่ สมัยก่อนเพราะว่าถ้ำตัวนี้เลิกขนาดเนาะ ทางนั้นจะแม่นป่าไม้บง ไปหาพื้นไป ดังไฟ นี่บ่าวตองพันลอยเอากระบังอยู่ทางนั้น ทางนี้หันบ่มีไม้บง คอยลอยคอยลอยลูก กระบังตัวนั้นแหละโพ่นโพ่นตัวอยู่โคกพุ่นละ ใกล้สิฮอดแล้วใกล้สิฮอดแล้ว เขาสิล่ามปลาเอากระบังมา ใส่ได้อยู่บ่
น่าจะ
น่าจะได้อยู่ โอ้ มีแมงอันนี้ มันตาย มันเป็นนภา เลิกขนาดโอ้ได้10 ปลายเมตร บ่มีไม้แปลก นะ นี่แหละ ผลงานเขาได้มื้อนี้ทุกคนเลย ได้ตัวเดียวปลาจาตัวเดียวสิเฮ็ดกิน ลามเอาพี่น้องเอ้ย ลามกับผักมัน อยู่ท้ายนี่ผัก เขาก็ล่างไว้แล้ว โอ้ มันเป็นมัน โอ้มีไข่น้ำ นี่ ปลา
แล้วก็แย่
นี่ ใส่มันก็กินได้นี่ไข่มัน หั่นเป็นตอนเป็นตอนเลย นี่พี่น้องเอ้ย ปลาที่เราได้เฮาหั่นเรียบร้อย มีแต่จะเอาเกียร์ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาที่เราได้ก็เฮาหั่นเรียบร้อยนี่มีไข่นำ มีแต่เฮาเกียมเอาเครื่องหอมมากระลนใส่แล้วก็ เกลือเป็นนัว นี่ไข่มัน นี่ เอาซอยเครื่องหอม หอมเป้กับหอมบัว
ใส่เลย
อยู่นี่หั่นมักพริก มักพริกตกเขาตำ ใส่ผงชูรส เอากับมือเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ใช่ ใส่ผักไปนำ มาว่าเต็ม นี่ผักกูด เนาะเราสิบ่เอาใบไม้ ตัวนี้แหละเป็นถาด เราจะใส่น้ำหน่อยนึง เพื่อบ่ให้มันไหม้ โอเค อันนี้จะเป็นผักโตเฮาเก็บจากน้ำ แต่บ่ฮู้ผักอิหยังตัวนี้ขม แม้แต่เฮาจะเมื่อกินอยู่บ้านอันนี้ผักตัวนี้เฮาตำกับมะงานี่ แซ่บ นี่ หลายอยู่เฮาเก็บ ผักกูดก็ยังเหลืออยู่ นี่ผักกูดนี่ ทำตัวนี้อยู่เทิงก็มีต้นมะไข่ ต้นมะไข่ใหญ่ เฮามาเฮ็ดกินนี่เฮาเบิ่งโมงมัน ได้จักโมงแล้ว 12โมงปลายอยู่นี่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ย 4G ก็ดีโพดแฮง ต่อ
กูหล่อ กูลองของแปลน ว้า
โอ้โห คุณ มันออกยาก เอาลามันไหม้ นี่ ลามปลาลามปลาพ่อแม่พี่น้อง สไตล์บานๆสุดซ้ำนี้แหละความแซ่บ หอมกุ้ยเลย นี่เข้าบ้านเฮา เขาปนมันคือเก่า เอ้าปู่ย่าตายายเบิ่งแยงลูกเต่าเด้อไปทำมาหากินขอให้โชคให้มาน ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้ง มามามาพี่น้องทุกคน มากินข้าวน้ำกัน
มามา
กินนั่นลามปลานี่แหละ มามาพ่อแม่พี่น้อง ป้านี่อาจจะเฮากินบ่เบิด เฮาสิเอาเมื่อบ้านให้ พ่อแม่อยู่เฮือนอีก 4-5 ตอน
กันให้เอานะ
ผักกูด แซ่บขนาดเลย ชิ้นปลา แซ่บอยู่
แซ่บ
แซ่บสุดเลยชิ้นปลา นี่พี่น้องชิ้นปลาที่เหลือเฮากินเฮาจะเมื่อให้พ่อแม่อยู่เฮือน สิยัดใส่ถุงนี่แหละ
แต่มีแจง เขายัง10% Yeah.
นี่ ตัวนี้เอาเมื่อบ้าน ปันกันอยู่สู่กันกิน กินเบิดมันก็เบิดแหละแต่ว่าเฮาก็ อีต้นลูกเมียอยู่เฮือนอีก แล้วก็พ่อแม่แน่คนละตอนคนละตอน ตอนนี้เฮากินข้าวก็อิ่มเต็มที่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่เฮากับลูกสิย่างเมื่อแล้วก็เมื่อ ใส่มองสั่นลงเลยเพราะว่าปลาที่เอาเมื่อบ้านก็ บ่ได้พอโตทุกคนเลย หากมื้อนี้เฮาหาปลาได้ตัวเดียวก็เลยเฮ็ดกิน ยัง 3-4 ตอนเอาเมื่อให้พ่อแม่อยู่เฮือนอีก สิลองมาใส่ตามห้วยลงไปเลย ตอนนี้ก็ 2 โมง อันนี้เขาได้ครับ ดีใจ
นี่
ความดีใจจนล่ม
อืม
มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอเค
มานตอนกลับได้2โต้ นี่ปลาคิง
ปีที่ลิลาน
เอาพ่อแม่พี่น้องไผที่เข้ามาเบิ่งมาชมสองของเฮาแต่ต้นจะฮอดจบแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพแข็งแรงเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเอ้ยถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ถึกใจอย่าลืมฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคน พ่อลูกได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป ขอขอบใจ